ตามสถานการณ์ไทยกัมพูชากันต่อนะครับ หลังจากที่การประชุม เจ บี ซี เสร็จสิ้นไปเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ครับ ประธาน เจ บี ซี ฝั่งของไทยนะครับ
อืม
นายประสาทประศาสน์วินิจฉัยครับ ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับบอกเล่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในวงประชุมให้ฟังว่า
ค่ะ
การประชุมถ้าเทียบจาก ห้า ครั้งก่อนนะฮะ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ราบรื่นมากที่สุด
อืม
ท่านใช้คำนี้เลย
ค่ะ
นะ คือท่านเป็นอดีตท่านทูตอยู่ที่กรุงพนมเปญด้วยนะครับ
ใช่
ท่านบอกเลยว่าเท่าที่เคยเจอการประชุมมา ห้า ครั้งก่อนหน้านี้ ทุกครั้งรุนแรงกว่านี้นะครับ
อืม
ครั้งนี้ราบรื่นที่สุดถือว่าประสบความสำเร็จในแง่ของเทคนิค หลังจากนี้ครับเราจะมีการใช้ระบบ ไลด้า ใช้โดรนติดกล้อง แล้วก็ยิงเลเซอร์ในการช่วยประสิทธิภาพดีกว่า ดีใจมากที่มีการตกลงทำไลด้าได้ ติดอยู่ที่ใครจะทำแล้วใครจะเป็นคนจ่ายเงินนะครับ ติดมา สิบสาม ปีละ
ค่ะ
หลังจากนี้ครับ เข้าโครงการคนละครึ่งนะ จ่ายคนละครึ่ง
อืม
นะครับ และน่าพอใจเพราะว่าจุดมุ่งหวังสุดท้ายที่เราอยากจะเห็นก็คือเขตแดนที่มันชัดเจน
ค่ะ
ท่านบอกเลยว่านี่ถือว่าเป็นช่วงตั้งไข่คือเริ่มต้น โดยการทำกับมาเลเซียระยะทาง ห้าร้อย กิโลเมตร ใช้เวลาเกือบ สิบสอง ปี แต่กับทางกัมพูชาเนี่ยระยะทางประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร อาจจะใช้เวลานานมากกว่านั้น
ค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ ท่านบอก สิบห้าถึงยี่สิบ ปี นี่คือใจความสำคัญในแง่เทคนิคของการประชุม ส่วนประเด็นที่บอกไปตกลงกับฝั่งกัมพูชาว่าจะยึดแผนที่ หนึ่งต่อ สองแสน ท่านบอกเลยในวงประชุมไม่มีการพูดถึง มันไม่เกี่ยวข้องกับแผนที่ หนึ่งต่อ สองแสน หรือว่า หนึ่งต่อ ห้าหมื่น เลย แต่ที่คุยกันเป็นแผนที่ทางอากาศอันใหม่ที่จะทำร่วมกันเท่านั้นครับ
แผนที่หนึ่งหนึ่งต่อสองแสนที่เป็นข่าวว่าผมไปตกลงหรือเขาพูดในที่ประชุมนะครับไม่มีพูดเลยนะครับเพราะไม่พูดเรื่องนี้แล้ว orthophoto map ที่นี่มันไม่เกี่ยวกับหนึ่งต่อสองแสนและหนึ่งต่อห้าหมื่นเลยมันเป็นแผนที่ดังอากาศมาใหม่ซึ่งอาจจะมาตราหนึ่งต่อห้าหมื่นแต่อันนี้มันสองข้างทำร่วมกันนะครับสองฝ่ายทำร่วมกันเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่มันไม่เกี่ยวกับหนึ่งต่อสองแสนนะครับเป็นการทำแผนที่ใหม่ขึ้นมาเลยเพื่อมาเดินกันครับขอบคุณครับ
อ่ะย้ำนะครับ
อา
ผลการประชุมรอบนี้คุยกันเรื่องของแผนที่ทางอากาศฉบับใหม่
ค่ะ
ที่จะใช้ระบบไรด้าในการสำรวจนะฮะ
อืม
ทีนี้พูดกันหนาหูมากในช่วงเสาร์อาทิตย์ หนึ่งต่อ สองแสน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น มันคืออะไรกัน เอาง่ายๆครับ อัตราส่วนนี้เหมือนตอนที่เราเป็นเด็กเราเรียนเรื่องแผนที่
ใช่ค่ะ
นะครับ สัดส่วนไม่เท่ากันมันส่งผลอะไรบ้าง อธิบายให้ฟังแบบนี้นะครับประเด็นแผนที่ หนึ่งต่อ สองแสน ที่กัมพูชาอ้างกับแผนที่ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ที่ไทยเราใช้ เมื่อวานนี้กัมพูชาเขาบอกว่า สองฝ่ายก็คือไทยกับกัมพูชาตกลงที่จะยึดแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ สองแสน เพื่อรังวัดและปักปันเขตแดน เจตนารมณ์ตามอนุสัญญาฝรั่งเศสสยามปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ และ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด นะครับแต่ฝั่งไทยยืนยันออกแถลงการว่าไม่จริงในที่ประชุมไม่ได้คุยนะครับว่าจะยึดแผนที่หนึ่งต่อ สองแสน คือถ้าพูดได้เห็นภาพนะครับหนึ่งต่อ ห้าหมื่น เนี่ยมันจะแสดงรายละเอียดของภูมิประเทศได้อย่างชัดเจนเห็นเนินเขาลำธารแม้กระทั่งเส้นทางเล็กๆทุกอย่างจะแม่นยำ
ความละเอียดมันจะมากกว่า
ใช่ส่วนหนึ่งต่อ สองแสน นะครับฝั่งกัมพูชาเขาจะยึดนะครับแต่ว่ารายละเอียดมันจะน้อยกว่าแผนที่ที่ไทยประมาณสี่เท่าแต่ว่ามันจะครอบคลุมพื้นที่ได้มากกว่านะครับพอลงลึกไปคุณผู้ชมครับ ถ้ากัมพูชายึดแผนที่หนึ่งต่อ สองแสน หรือที่เขาเรียกกันว่าระหว่างดงรักซึ่งมันมีที่มามาจากสนธิสัญญาระหว่างประเทศไทยกับฝรั่งเศสนะครับก็กำหนดให้ใช้คณะกรรมการผสมปักเขตแดนโดยไม่ยึดแนวสันปันน้ำเหมือนตามหลักสากล ทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนครับ พื้นที่ทับซ้อนจำนวนมากกว่า สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ สามพัน ไร่ นะครับ เดี๋ยวจะดูอ่าเดี๋ยวมันจะมีภาพตรงพื้นที่ทับซ้อนนะฮะที่มันแรงเงาเอาไว้นะครับหลังจากที่รัฐบาลไทยเคยขอให้ฝรั่งเศสตีพิมพ์แผนที่ฉบับนี้ทั้งหมด
ค่ะ
ห้าสิบ ฉบับและเก็บเอาไว้ที่ไทย สี่สิบสี่ ฉบับต่อมาครับเมื่อเกิดคดีปราสาทพระวิหารตอนปี สองพันห้าร้อยห้า กัมพูชาใช้ประเด็นนี้ไปยืนยันต่อศาลโลกว่าไทยของเรายอมรับแผนที่แล้ว
อันนี้แหละค่ะ
เอออันเนี้ยเอาว่าง่ายๆนะถ้ายึดหนึ่งต่อ สองแสน กัมพูชาจะถือว่าได้ประโยชน์
อืม
จะเป็นบวกกับเขา
ค่ะ
นะครับในขณะที่ไทยของเราไม่เคยรองรับแผนที่นี้เดี๋ยวทีมงานลองเอาภาพเส้นประนะครับสีแดงกับสีดำที่มันตัดชัดเจนขึ้นมานะครับเพราะเรานะครับจะยึดแนวเขตจากแผนที่ทหารสหรัฐแบบมาตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ก็คือเส้นประสีดำเดี๋ยวขอดูภาพใหญ่ๆเต็มๆก่อนนะหนึ่งต่อ
นี่ค่ะ
ห้าหมื่น คือเส้นประสีดำนะครับที่เราจะอ้างอิงตามแนวสันปันน้ำซึ่งมันจะต่างกับเส้นประสีแดงที่กัมพูชาเขาใช้
อืม
พอต่างกันปุ๊บมันจะมีพื้นที่ทับซ้อนที่มัน intersect ทับกันอยู่
นั่นน่ะค่ะ
สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ สามพัน ไร่
ค่ะ
มันต่างกันเยอะนะครับ
เนี่ยแหละค่ะ หลายคนก็เลยเป็นห่วงเรื่องของการยึดใช้แผนที่ที่มีมาตราต่างกัน
อืม ครับ
ซึ่งท่านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สอง ท่านพูดถึงเรื่องของแผนที่ด้วยค่ะ บอกกรณีที่กัมพูชายังยึดแผนที่หนึ่งต่อสองแสนก็เป็นเรื่องของเขา ส่วนของเราเราก็ยึดแผนที่ของเราคือหนึ่งต่อห้าหมื่นเป็นอธิปไตยของเรา เรื่องจะยึดอะไรนั้นก็เป็นเรื่องที่เขาต้องไปคุยกันในระดับรัฐบาล ส่วนเรื่องถอนกำลังตอนไหนรอมติจาก อาร์ บี ซี วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อลดความขัดแย้ง สร้างความเข้าใจอันดีระหว่างสองประเทศ เกี่ยวกับปัญหาชายแดน แม้ว่าฝ่ายกัมพูชาจะยึดแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน ก็ไม่กังวลค่ะ
ก็เป็นเรื่องของเขาครับ ของเราก็ยึดแผนที่ของเราหนึ่งต่อห้าหมื่นเป็นอธิปไตยของเรา แต่เรื่องจะยึดอะไรนะก็เป็นเรื่องของของเขาที่ต้องไปคุยกันในระดับเวทีไหนก็เป็นเรื่องรัฐบาลคุยกันเราพยายามที่จะไม่ ไม่ใช้ระยะเวลานาน ก็จะคุยกันทั้งสองฝ่ายครับว่า ถ้าถ้า มีโอกาสเราก็จะ พยายามที่จะถอนทหารทั้งสองฝ่าย ให้เหลือไว้เฉพาะจำเป็นนะ ตอนนี้ก็แนวโน้มแนวโน้มดีครับดีประชุม อาร์ บี ซี ก็โต้เลยครับ ไม่มีรับอะไร
นี่ค่ะท่านพูดง่ายๆไม่หวั่น
ครับ
ทีนี้ในขณะเดียวกันท่านรองแม่ทัพภาคที่สองพลตรีณัฐศรีอินทร์ไปดูโพสต์ท่านหน่อยนะคะจริงๆท่านโพสต์เอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ตั้งข้อสังเกตห้าหมายเหตุหลังจากเกิดข้อพิพาททั้งที่พยายามมีการพูดคุยเจรจาทำข้อตกลงดีๆแต่ว่าทำไมกัมพูชายังดื้อด้านนะคะ
ครับ
wording หรือว่าคำพูดที่ท่านโพสต์เอาไว้เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนทีเดียวบอกทำอย่างกับเป็นเด็กที่เพิ่งแตกเนื้อหนุ่มหรือไม่ต้องมีข้อตกลงใดๆดีไหมเอาให้เละก่อนโตดีไหม
อืม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่หลายคนพูดถึงกันค่ะในขณะที่วันนี้อีกหนึ่งความเห็นจากคุณกนวีสืบแสงสสพรรคเป็นธรรมวันนี้คุณกนวีมาร่วมรายการเรื่องใหญ่รายวันทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะเสนอให้รัฐบาลใช้การทูตเชิงรุกให้มากขึ้นไปสื่อสารกับเวทีโลกให้มากขึ้นที่ผ่านมาคุณกนวีบอกเราเงียบเกินไปค่ะเรื่องแผนที่อันนี้ก็สำคัญต้องชี้แจงต่อชาวโลกเลยว่าที่ผ่านมากัมพูชาใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นทางการทหารแต่พอเรื่องเขตแดนกลับมาใช้หนึ่งต่อสองแสนอันนี้ไม่ได้ เรื่องที่กัมพูชาฟ้องศาลโลกก็อยากยื่นก็ยื่นไปเราควรใช้มาตรการกดดันอื่นๆเช่นกวาดล้างสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์แบบเดียวที่ทำกับฝั่งเมียนมาแต่เรื่องมนุษยธรรมเราก็ต้องมีที่กัมพูชาจะปิดด่านไม่ให้นำเข้าสินค้าไทยก็ทำไปแต่เราต้องแสดงให้เห็นว่าเราเหนือกว่ากัมพูชาค่ะ
เรื่องศาลโลกว่าไปเราสามารถต่อสู้ได้ในเรื่องนั้นณปัจจุบันนี้ถ้าเขามีปัญหาเรื่องบ่อนใช่ไหมมันเป็นเงินของพวกคุณใช่ไหมฉันจะตัดตรงนี้แหละเส้นทางเพราะมัน ผิดกฎหมายของไทย
ครับ
ตัดมันทำให้เต็มที่เราชอบทำอยู่เฉยๆไว้แล้วมองว่าเป็นไผ่ลู่ลมที่เขาว่ากันแต่ผมผมไม่คิดว่าเราเป็นไผ่ลู่ลมนะ
ครับ
เราเป็น quiet diplomacy จริงๆเป็นการทูตแบบเงียบและเงียบเชียบจริงๆตอนนี้เราต้องการความภาวะความเป็นผู้นำ
ครับ
ของของนายกรัฐมนตรีของเราเพราะเป็นผู้นำฝ่ายบริหารฝั่งนู้นทั้งพ่อและลูกแท็กทีมกันออกมาเต็มที่
ครับ
ฝั่งเราเนี่ยเงียบไปหน่อยฝั่งเราจำเป็นต้องพูดให้ดังและทำให้ชัดและบอกให้ดูว่าทุกคนต้องฟังนะประเทศไทยเราก็มีจุดยืนของเรานะ
ครับ
คุณจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับแผนที่คนระระวางอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้
อ่ะนี่คือเสียงบางช่วงนะฮะไปฟังกันเต็มๆได้นะครับย้อนหลังผ่านทาง YouTube ของเพจข่าวช่องวันได้นะครับ
ค่ะ